ขณะนี้กระทรวงอุตสาหกรรมได้มีนโยบายผลักดัน สิบ อุตสาหกรรมเป้าหมาย กลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่ออนาคต เปรียบเสมือนกับเครื่องยนต์ตัวใหม่ หรือ New Engine of Growth ที่จะมาเสริมสมรรถนะให้กับอุตสาหกรรม สร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจเข้าสู่ยุค สี่จุดศูนย์ มีการเติบโตอย่างยั่งยืน สร้างรายได้ให้กับประชาชนในประเทศให้สูงขึ้น โดยอุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร ถือเป็นหนึ่งในการต่อยอด ห้า อุตสาหกรรมเดิมที่มีศักยภาพ ต่อยอดการพัฒนา สร้างสรรค์นวัตกรรม มาตรฐานความปลอดภัย สอดคล้องกับความต้องการของโลก
อุตสาหกรรมอาหารนับเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งใน สิบ อุตสาหกรรมเป้าหมายนะคะที่จำเป็นที่จะต้องมีการต่อยอดให้มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งวิธีการที่สำคัญก็คือการนำเอานวัตกรรมนะคะหรืองานวิจัยพัฒนาเนี่ยมาใช้ในการที่จะเพิ่มมูลค่าของวัตถุดิบนะคะหรือผลิตภัณฑ์อาหารของเรานั่นเองนะคะจะเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมหรืออาหารที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีงานในเชิงวิจัยนะคะมาสนับสนุน แล้วก็มีความต้องการเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะใน ภาวะที่เราเข้าสู่สังคมสูงวัยนะคะก็จะมีความต้องการอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารสำหรับผู้ป่วยนะคะหรืออาหารจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของเชิงการแพทย์นะคะหรือที่เรียกว่า medical food นะก็จะมีความสำคัญมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะมีการผลิตเพื่อมาสนองความต้องการทั้งของโรงพยาบาลหรือผู้ป่วยเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยการผลิตก็จำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงเรื่องมาตรฐานแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องมีการนำเอาเทคโนโลยีในการผลิตที่ดีนะคะมาใช้ ในการผลิตด้วยและรวมไปถึงเรื่องบรรจุภัณฑ์ด้วยนะคะการผลิตอาหาร ที่จะทำให้ดึงดูดความสนใจเนี่ยการทำบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมที่สวยงาม หรือบรรจุภัณฑ์ที่สามารถเก็บอาหารได้ นานขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่สามารถนำมาใช้ถือเป็นเทคโนโลยีในการผลิตอย่างหนึ่งด้วยค่ะ นอกจากนี้เพื่อที่จะต่อยอดอุตสาหกรรมอาหาร ภาครัฐโดยมีกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นแกนนำนะคะก็ได้ดำเนินการ จัดตั้งหรือริเริ่มโครงการที่เรียกว่า Food Innopolis นะคะ ขึ้นมา อันนี้ก็จะอาศัย Science Park นะคะที่กระทรวงวิทยาศาสตร์มีอยู่แล้วเนี่ยนะคะเพื่อที่จะกระตุ้นหรือว่าชักจูงให้ ผู้ประกอบการหรือนักลงทุนทั้งไทยและต่างชาติเนี่ยเข้าไปลงทุนใน Science Park เนี่ยนะคะเพื่อที่จะทำวิจัยและพัฒนาในเรื่องที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารนะคะ ซึ่งก็จะมีหน่วยงานอื่นๆให้การสนับสนุนรวมทั้งการให้สิทธิประโยชน์สูงสุดโดย บี โอ ไอ นะคะอันนี้ก็จะเป็นการที่จะช่วยกระตุ้นให้มีการทำวิจัยพัฒนาหรือนวัตกรรมที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารในระดับสูงของประเทศไทยมากขึ้นนะคะซึ่งการที่เราพยายามที่จะต่อยอดอุตสาหกรรมอาหารนะคะใน S-curve ของเราเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ ต่อเศรษฐกิจไทยหรือต่อประเทศไทยนะคะเพราะว่าที่สำคัญก็คืออาหารเนี่ยมันเป็น มีวัตถุดิบก็คือผลิตผลเกษตรนะคะการที่เราสามารถเพิ่มมูลค่าอาหารเพิ่ม มูลค่าของของผลิตภัณฑ์ปลายทางได้เนี่ย เราก็หวังว่ามันจะช่วยดึงนะคะราคารายได้ของเกษตรกรนะคะซึ่งยังถือว่าเป็น ฐานที่สำคัญนะคะของเศรษฐกิจไทยนะคะซึ่งอันนี้ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะนั่นคือทำไมอุตสาหกรรมอาหารจึงมีความสำคัญต่อประเทศไทยจะเพิ่มรายได้นะคะและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังจะเป็นการสร้างความมั่นคงให้แก่เศรษฐกิจไทยด้วย
นโยบายการพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารนี้ต้องอาศัยความร่วมมือทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ที่มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนอุตสาหกรรมในทางที่เหมาะสม
สถาบันอาหารหน่วยงานในกระทรวง อุตสาหกรรมนะครับเรามีภารกิจหลักสามด้านด้วยกันก็คือเรื่องของการส่งเสริมนะครับสนับสนุนและพัฒนาผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมอาหารนะครับภารกิจหลักอันแรกเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้เลยครับว่าหนึ่งเราจะต้องเป็นหน่วยที่ให้ข้อมูลกับผู้ประกอบการนะครับในทุกด้านไม่ว่าเป็นข้อมูลของการนำเข้าส่งออกไปประเทศต่างๆนะครับหรือในรายการอาหารประเภทต่างๆที่ส่งออกไปเช่นทางด้านของพวกเนื้อสัตว์นะครับแช่อาหารแช่แข็งข้าวนะครับหรือมันสำปะหลังต่างๆเนี่ยที่ต้องบอกราย นะครับรายการของอาหารทั้งทั้งหลาย หรืออาหารที่พร้อมบริโภคนะครับที่ส่งไปตลาดประเทศต่างๆ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราจะต้องมีข้อมูลนะครับในการที่จะบอกผู้ประกอบการว่าวันนี้เนี่ยสถานะของของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนและเทียบกับคู่แข่งในประเทศอื่นๆนะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของเอ่อ ภาษีนะครับทั้งมาตรการที่โดนบังคับด้านภาษีกับบ้านไม่เป็นภาษีนะครับ เช่นบางทีเขาต้องการตรวจสอบ รายการสินค้านะครับที่ มีรายการเพิ่มกว่ามาตรฐานที่กำหนดตามมาตรฐานอาหารโลกนะครับอย่างนี้เป็นต้น อันนี้เราต้องมีข้อมูลให้หมดนะครับว่าประเทศใดต้องการอะไรที่เพิ่มเติมมากกว่าเดิมนะครับและก็เรื่องของ <coughs> ที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของการตรวจสอบนะครับนะครับ การตรวจสอบเนี่ย ประเทศต่างๆอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้นะครับว่า ประเทศนี้อาจจะต้องการแค่มาตรฐานโลก บางประเทศเนี่ยต้องการ มากกว่าร้อยรายการที่เป็นตามมาตรฐานโลก บางประเทศถึง สองร้อย กว่ารายการ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องเตรียมพร้อมในการตรวจรับรองให้เขาด้วยนะครับคือเรามีห้องแลบนะครับในการที่จะทดสอบตรวจสอบ ไม่ว่าจะเป็นแลบทางด้าน ด้านเคมี ด้านจุลชีววิทยานะครับหรือตรวจสอบจุลินทรีย์ต่างๆนะครับว่ามีการปนเปื้อนอยู่ในอาหารอย่างไรนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยใช้ข้อนี้เนี่ยที่เป็นมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีนะครับในการที่ไม่ให้สินค้าถูกส่งออกไป นี่นี่คือภาพหลักนะครับในด้านการพัฒนาผู้ประกอบการเนี่ย เราก็จะมีทีมที่ปรึกษา ซึ่งเป็นทั้งนักวิชาการนักวิทยาศาสตร์ และก็วิศวะนะครับในการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับระบบด้วย คือระบบต่างๆเนี่ย เอ่อเป็นเรื่องของมาตรฐานอย่างนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำการส่งออกเนี่ย <coughs> นอกจากที่จะต้องได้มาตรฐานตาม ที่เขาบังคับเรื่องของความปลอดภัยแล้ว กระบวนการการผลิตเนี่ยต้องได้มาตรฐานนะครับ เช่นระบบ ไอ เอส โอ เป็นต้นนะครับ ไม่ว่าจะ เก้าพันหนึ่ง สองหมื่นสอง ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า เป็นต้น หรือแม้กระทั่งมาตรฐานทางด้าน จี เอ็ม พี นะครับ เอช เอ ซี ซี พี พวกนี้เนี่ยจะต้องถูกบังคับ หรือว่า บี อาร์ ซี ซึ่งเป็นของทางด้านอังกฤษอย่างเงี้ยนะฮะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราต้อง พัฒนานะครับหน่วยงานของเราเนี่ยเพื่อ ให้เรียนรู้กฎระเบียบใหม่ๆที่เขาบังคับ และเราต้องสามารถที่จะตรวจตามมาตรฐานนั้น และก็รับรองตามมาตรฐานนั้นได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือเรามีขบวนการในการพัฒนาผู้ประกอบการนะครับในสายการผลิตด้วย เราจะไปดูแม้กระทั่งการวางผังโรงงานนะครับ การออกแบบโรงงานต้องพัฒนายังไงเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพในการผลิตนะครับที่สูงสุด อันนี้อันหนึ่งละแน่นอนไอ้ตรงนั้นก็ถึงเรื่องของความประหยัดด้วยนะครับที่จะได้ประสิทธิผล ที่สูงสุดนะครับนี่คือในภาพ รวมๆของบริการของเรา วันนี้ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าทางรัฐบาลเนี่ยได้มองเห็นประเด็นหลายด้านนะครับที่ว่า ทำไมสินค้าของเราไม่สามารถที่จะส่งออกไปขายแข่งขันกับเขาได้ ได้มากหรือเพิ่มจำนวนมากกว่าเดิมซึ่งความจริงแล้วในอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยนะครับถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยสามารถที่จะให้มูลค่านะครับของ จี ดี พี เนี่ยสูงถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดในในบรรดาอุตสาหกรรมทั้งหมดนะครับ วันนี้เนี่ยเราเป็นผู้ส่งออกอันดับ สิบสี่ ของโลก นะครับถามว่าอันดับ สิบสี่ ของโลกเนี่ยเรามีเขาเรียกว่าส่วนแบ่งตลาดหรือ Market Share แค่ไหนแค่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นะครับของตลาดโลกแต่ก็ยังเป็นอันดับ สิบสี่ นะครับก็ถือว่าสูงแล้วก็ <coughs> ถ้าเป็นอาหารทางด้านฮาลาลเนี่ยเราเป็นผู้ส่งออกอันดับ สิบ ของโลกการที่จะขายของในจากทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยเพื่อให้ได้ มูลค่าการส่งออกเนี่ยเพิ่มเป็นเท่าตัว ถ้าขายแบบธรรมดาเนี่ยไม่ได้มันต้องขายสินค้าที่เขาเรียกว่า high value product เพราะฉะนั้นเนี่ย ขบวนการของเรื่องวิจัยและสร้างนวัตกรรมเนี่ยเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นนโยบายของทางรัฐบาลหลายด้านที่จะสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในอุตสาหกรรมอาหารของเราเนี่ยก็จะมีอาหารที่เรียกว่า future food หรืออาหารแห่งอนาคต สิ่งเหล่านี้ก็หมายถึงว่าพวกที่เป็น อาหารที่เหมาะสำหรับกลุ่มนะครับเช่น วัยตั้งแต่วัยแรกเกิดนะครับวัยกำลังเติบโตวัยเรียนนะครับนะฮะวัยทำงานแล้วก็วัยสูงอายุสูงอายุก็จะมีต่างวัยไปอีก และนอกเหนือจากนั้นก็ยังเป็นอาหารที่ทานแล้วรักษาโรคนะครับวันนี้อาหารคือยาเพราะว่าอาหารไทยของเราเนี่ยเรามีเครื่องผสมนะครับไม่ว่าเครื่องเทศสมุนไพรเยอะแยะซึ่งเป็นยาทั้งนั้นนะครับด้วยสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับในการที่กำหนดตามหลักของวิทยาศาสตร์อาหารนั้นที่ท่านทานไปเป็นรักษาโรคได้ทันที นะครับอันนี้ก็ได้มีการวิจัยค้นคว้าชิ้นงานออกมาเยอะแยะ เรื่องของการปรับโครงสร้างขององค์กรนะครับของสถาบันอาหารเนี่ย เนื่องจากว่าเมื่อกี้ภารกิจอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าผู้ประกอบการเนี่ยต้องการนะครับการสนับสนุนนอกเหนือจากปัจจุบันสิ่งที่เขาขาดก็คือเรื่องของนโยบายที่ชัดเจนอย่างเมื่อกี้เราพูดแล้วว่านโยบายที่ชัดเจนวันหน้าเนี่ยก็คือเราจะพัฒนาผู้ประกอบการสร้างใหม่เนี่ยในหมื่นหนึ่งหมื่นรายให้ไปเล่นอยู่ในที่เรียกว่า playing field ใหม่นะครับอันนั้นอันหนึ่งละหรือเรื่องของ การสนับสนุน นะฮะในสิ่งที่เขาไม่เคยได้เนื่องจากผู้ประกอบการรายนี้เนี่ยเป็น เอส เอ็ม อี นะครับซึ่งสิ่งที่เขาต้องการนี่คือ เรื่องของการทดลองผลิตนะครับ วันนี้เนี่ยในเมื่อเราให้เขาลงไปเล่นพัฒนาสินค้าใหม่ๆ มันจะต้องมีกระบวนการการผลิตที่โรงงานผลิตต้นต้นแบบนะครับเรียกว่าโรงงานนำทางหรือ Pilot Plant สิ่งเหล่านี้เนี่ยรัฐจะต้องลงทุนให้ เพราะโรงงานเนี่ยมันจะเป็นการที่ผลิตสินค้ามาเพื่อให้ทดสอบตลาด เมื่อเขาสามารถผลิตและขายได้สัก สองสาม หลอต เพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงในการที่จะต้องลงทุนสร้างโรงงานนะครับ เมื่อขายได้แล้วเขาจะขยายไปสู่ commercial scale ใหญ่ๆเนี่ยค่อยไปกู้ธนาคาร สิ่งที่สำคัญอีกด้านหนึ่งนอกเหนือจากโรงงานนำทางหรือ Pilot Plant แล้วนะครับ ก็คือเรื่องของกระบวนการออกแบบผลิตภัณฑ์ และก็บรรจุภัณฑ์ อันนี้เป็นหัวใจที่สำคัญ แต่วันนี้เนี่ยเราต้องทำทั้งรสชาติและก็บรรจุภัณฑ์ การเก็บรักษาอายุของมันอีก อายุของผลิตภัณฑ์นี่เป็นหัวใจที่สำคัญอีก นี่คือคือสิ่งที่ทางสถาบันอาหารก็ได้ปรับโครงสร้างตรงนี้นะครับเพื่อรองรับ แล้วก็เราจะมีศูนย์ที่เรียกว่า Inspection and Design Center อยู่ตามภูมิภาคต่างๆ ห้า ภูมิภาคในภาคเหนือนะครับ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้อะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้โรงไอ้ Inspection and Design Center ซึ่งจะมี Pilot Plant ของเราอยู่ตรงนั้นเนี่ยจะเหมาะสมสำหรับอุตสาหกรรมตาม Food Valley ตรงนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำนี่ก็คือกำหนด มาตรฐานอาหารไทย โดยเชิญคณะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารไทยเนี่ยมาเป็นคณะกรรมการในการกำหนดนะครับรสชาติของอาหารไทยทั้งหมดเนี่ยยี่สิบ เมนูด้วยกันนะครับเราได้ทำ sensory test หรือใช้ทดสอบประสาทสัมผัสทั่วโลกนะครับตามทวีปต่างๆอีก เพื่อกำหนดเป็นมาตรฐาน ยอดนิยมของนานาชาติ เพราะฉะนั้นเราจะมีสอง สองสูตร สูตรดั้งเดิมกับสูตรนานาชาตินะครับ เราทำการวิเคราะห์ครับในการปรุง ต่อใน หนึ่งหน่วยนะครับหรือว่า serving นะครับ มันสามารถวัดค่ามาได้หมด ไม่ใช่แค่ไขมันโปรตีนอะไรเท่านั้นนะครับ หรือพลังงานไม่ใช่ เราจะมีวิตามิน A B C เท่าไหร่ แร่ธาตุฟอสฟอสฟอรัสเหล็กนะครับแคลเซียม วัดค่ามาหมด มีค่า antioxidant นะครับต้านอนุมูลอิสระตัวไหนบ้างนะครับ คือทั้งหมดนี้ครับเป็นการวิเคราะห์พวก phytochemical ที่เราเรียกกันนะครับ หรือว่าพฤกษเคมีนะครับในในแต่ละสูตร เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็มีคณะกรรมการนะครับชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งที่มาชิมตรงนี้เพื่อยืนยันสูตรตั้งแต่เล่มเก่าจนถึงเล่มใหม่ ว่ามันยังอยู่ใน มาตรฐานนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะมีเครื่องมือวิทยาศาสตร์เมื่อกี้นอกเหนือจาก คุณค่าทางโภชนาการที่เป็นวิตามินแร่ธาตุแล้ว แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระแล้วเนี่ยวันนี้เรายังเสริมด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่จุ่มลงไปในในเครื่องเอ่อในอาหารนั้น มันจะวัดค่านะครับ ที่เรียกว่าหวานมันเค็มเปรี้ยวได้หมด เอกลักษณ์ของอาหารไทยคือเรื่องกลิ่น ถ้าท่านปรุงออกมาเนี่ยท่านจะได้กลิ่นเลย เครื่องเทศสมุนไพรต่างๆ เพราะฉะนั้นจะมีการวัดค่าค่ากลิ่น ค่าของรสชาติทั้งหมดเลย Electronic Nose Electronic Tongue นะครับอันนี้ที่เราทำดังนั้นมันสามารถที่จะเอาสูตรของใครก็ได้ที่ทำมาเนี่ยแล้วก็มาตรวจค่านะครับแล้วก็บอกความเบี่ยงเบนได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการบอกว่าถ้าของท่านเนี่ยเป็นอย่างนี้ ท่านจะต้องปรับอะไรบ้าง นะฮะ โดยที่ว่าเราจะมี ตราสัญลักษณ์มาตรฐานอันนี้นะครับสำหรับผู้ที่ผ่านการตรวจแล้วและเข้าสู่กระบวนการที่ว่าใกล้เคียงกับรสดั้งเดิมนะครับที่ยอมรับได้เราก็จะให้ตราสัญลักษณ์นะครับรับรองมาตรฐานโดยสถาบันอาหาร
ไม่เพียงแต่นโยบายต่อยอดอุตสาหกรรมที่จะนำเอานวัตกรรม เทคโนโลยี มาตรฐานมาเป็นตัวช่วย นอกจากนั้นนะครับ การเชื่อมโยงการผลิตยังถือเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญในการสร้างความแข็งแกร่งให้กับอุตสาหกรรมนั้นอีกด้วย คลัสเตอร์อุตสาหกรรมก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่กระทรวงอุตสาหกรรมได้วางเป็นกรอบแนวทางในการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับอุตสาหกรรมต่างๆอีกด้วยครับ
สิทธิ์ตั้งแต่ ยกเว้นอากรเครื่องจักรจนถึงสูงสุดแปดปีเขามี นะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันมีความหลากหลายทั้งในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ที่ส่งเสริม ในเรื่องของพื้นที่ในเรื่องของสิทธิประโยชน์คือเวลาออกนโยบายมานี่ต้องตอบโจทย์ในหลายๆเรื่อง